เปิดบ้านใบเฟิร์น พิมพ์ชนก อยู่ห้องแคบๆมาทั้งชีวิต เรียกว่าเก็บเงินทั้งหมดที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมาสร้างบ้านในฝันเป็นของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัว รวมมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาท สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาอัปเดตการก่อสร้าง ด้วยลุคปังเป๊ะโชว์เรียวขาสวยๆ ซึ่งขณะนี้การก่อสร้างเป็นรูปเป็นร่างใกล้เสร็จสมบูรณ์ เผยให้เห็นความอลังการใหญ่โต พร้อมนำต้นไม้มาลงปลูกในบริเวณพื้นที่รอบบ้าน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแคปชั่นว่า วันนี้ลงต้นไม้แย้ว ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงรวมทั้งแฟนๆแห่มากดไลค์คอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างท่วมท้นว่า เก่งที่สุดค่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิตเลย เก่งมากใบ ดีใจด้วยค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะ อลังการมาก ยินดีด้วยนะคะคนเก่ง ล่าสุดก็เช่นกันสาวใบเฟิร์นออกมาโพสต์ลงอินสตาแกรมกับมุมบ้านหลังใหม่ที่ตอนนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างใหญ่โตโออาสวยงาม บอกเลยว่าอลังการตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ประตูทางเข้าบ้านคือใหญ่มากจริงๆ เพดานบ้านก็สูงโปร่งดูน่าอยู่มากด้วย ท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์พร้อมชื่นชมความสวยของบ้านและเจ้าของอาทิ บ้านสวยมากค่ะ เจ้าของบ้านก็สวยมาก เย่ บ้านใกล้เสร็จแล้ว กระเบื้องลายนี้เก๋ดี บ้านสวยคนก็น่ารัก ช่างภาพก็หล่อ คนก็สวย บ้านสวยมากค่ะ บ้านสวยมาก รอดูคลิปเปิดบ้านใหม่อยู่จ้า สวย บ้านก็สวย คนก็สวย บ้านก็สวย สวยทุกตารางนิ้วเลยเป็นต้น นอกจากนี้เรื่องหัวใจก็เรียกได้ว่าหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ สำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดี ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก กับพระเอกสุดหล่อนาย ณภัทร ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของทั้งสองคนเกี่ยวก้อยกันไปเที่ยวอังกฤษสัมผัสอากาศหนาวๆ โพสต์ภาพคู่โดยมีใบเฟิร์นเกี่ยวแขนเคียงข้าง นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพคู่ขณะกำลังนั่งกินไอติม โดยที่ทั้งคู่ต่างนั่งสบตากันอยู่อย่างหวานแหวว ซึ่งโพสต์ดังกล่าวของทั้งคู่ต่างมีคนในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมากด้วยกัน และล่าสุดเมื่อใบเฟิร์นและนายมีเวลาว่างตรงกัน พอชื่นชอบในการออกกำลังกายด้วยการเล่นแบดมินตัน จึงเกี่ยวก้อยไปด้วยกันพร้อมกับกวนเพื่อนสนิท จากภาพดูครื้นเครงเฮฮาสุดๆ และดูเอาจริงเอาจังกับการเล่นกันมากๆอีกด้วย แม้ถึงไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันแต่ก็แอบเห็นว่านายใบเฟิร์นแอบส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งอยู่หลายช็อตเหมือนกันนะเนี่ย